Yo Hey it's good T A I Y A N G J O B อ่านว่า TAIYANG JOB นี้ Hey กรู บับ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 แบม นักศึกษาที่กำลังหาที่ฝึกงาน ผมแนะนำฟังคลิปนี้เลย พร้อมหรือยัง บริษัท TAIYANG Media จำกัดเป็นบริษัท TikTok อันดับหนึ่งของไทย มี เค โอ แอล อยู่สังกัดมากมายมากกว่าร้อยคน ผู้ติดตามเป็นร้อยล้านคน โอ้โห งานดูแลอินฟลูเอนเซอร์ก็มา ภายในสังกัดดูแลบริการลูกค้าทางด้านสื่อโฆษณา ประชาสัมพันธ์มากที่สุดใน TikTok ไทย ตำแหน่งงานที่ต้องการและสมัคร นักศึกษาฝึกงานช่างตัดต่อช่างภาพ video editor videographer หลายอัตรามีเบี้ยเลี้ยงให้ด้วยนะ
ไม่จำกัดเพศอายุ ยี่สิบ ปี มีความรับผิดชอบบุคลิกที่ดีอุปนิสัยยิ้มแย้มแจ่มใส มีความคิดสร้างสรรค์สามารถใช้ Premiere Pro After Effects โปรแกรมที่เกี่ยวข้องได้ สวัสดิการค่าเบี้ยเลี้ยงเดินทางไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ เงินและของขวัญประจำวันเกิดท่องเที่ยวสังสรรค์ประจำปีวันหยุดนักขัตฤกษ์ สิบสี่ วันอั่งเปาโต๊ะโต๊ะไก่ตรุษจีน มีรถรับส่งทั้งไปและกลับ
ที่ทำงานอยู่ซอยลาดพร้าวหกสิบ สี่แยกสี่แขวงวังทองหลางเขตวังทองหลางกรุงเทพมหานคร ทำงานได้ตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์หยุดวันเสาร์เว้นเสาร์และก็วันอาทิตย์ เวลาทำงานตั้งแต่เก้าโมงครึ่งจนถึงหกโมงครึ่งสบายสบาย หากคุณเป็นนักศึกษาที่กำลังจะฝึกงานต้องฟังทางนี้ กดลิงก์หน้าไบโอ กดลิงก์หน้าไบโอมาที่ TAIYANG JOB แล้วจะได้งานอย่างแน่นอน TAIYANG JOB หางานอยู่ก็ต้อง TAIYANG JOB อยากฝึกงานก็ต้อง TAIYANG JOB กดลิงก์หน้าไบโอ แล้วก็กรอกเรซูเม่ได้เลย โย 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 สกรัก